เรา ดูจาก ความเป็นไปของชีวิตเป็นยังอยู่ของเรา ก็ได้ทราบว่าการ ถูกกิเลสบังคับหลอกลวงให้ นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ เกิดการรวบรวมรักษากิเลสเพิ่มมากขึ้น ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ถูกบังคับ ให้เกิดแก่เจ็บตาย บังคับไม่ให้หลุดออกไปจาก แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่บังคับ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็น อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเกิดจาก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในตัว ของคนสัตว์สิ่งของถูกกิเลส ดึงดูดบ่อเกิดให้เป็นกิเลสใหม่ๆ เข้าแทนพื้นที่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ถูกบังคับหลอกลวงจากกิเลส เป็นผู้ไม่รู้เห็น ถึงธรรมทั้งหมด ไม่สามารถ พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันไม่ได้ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สุจันทสโรปรับปรุงพัฒนา เรียนรู้จากธรรมทั้งหมด เกิดเป็นการรุกของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าหาธรรมธาตุทั้งหมด เพื่อให้ธรรม ทั้งหมดถูก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบ่อเกิดปรับปรุงพัฒนา ให้เป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุ อยู่ในบังคับควบคุม ของธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้อย่างสมบูรณ์ วิกฤตอุปสรรคปัญหาซึ่งเกิดจากกิเลส ที่ยึดพื้นที่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นโอกาสให้ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เปลี่ยนเป็นการ รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทุกธรรมจากธรรมกิเลสได้เพิ่มมากขึ้น นำมา ขยายนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเข้าสู่ พื้นที่ของทุกนิพพาน รับรู้ถึง ธรรมกิเลสที่มีเพิ่มมากขึ้น ที่เป็นช่วงขั้นตอน ถูก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบ่อเกิดให้เกิดเป็น BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบัญชาการกุฎยุ นำพวกเรา รุกเข้าสู่วิกฤตอุปสรรคปัญหา ซึ่งมาจากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อให้ร่างกายของเราร่างกายของทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ ให้ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมกิเลสรุกเข้าหาธรรมทุกธรรม เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็น แผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธรรม เกิดเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุ ที่อยู่กันอย่างมั่นคงยั่งยืน ในนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้เสื่อมสลายหายสูญ ไปจากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็ว ครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โอ้ยอันตรายมากเลยนะจ๊ะ ของที่สั่งสมอยู่ นั้นนะฮะไม่ใช่ของที่เป็น ปกติของร่างกายมนุษย์อะเนี่ยมันเป็นซากสัตว์อะ ซากสัตว์ เราก็ดูสัตว์แต่ละอย่างอะฮะ บางส่วนของเขาจะเหนียว เป็นผังผืด เป็นโครงสร้างของสัตว์อะ แล้วพวกนี้เมื่อเข้าไปสู่ร่างกายก็จะ พอร่างกายเขาย่อย แล้วออกมาเป็นธาตุเป็นโมเลกุลขนาดเล็กแล้วเขาเข้าไปประกอบกัน เป็นโครงสร้างของร่างกายสัตว์จะอยู่ในตัวนั่นแหละฮะ แล้วเขาก็หาจุดที่ เขา สามารถสั่งสมได้ง่าย ถ้าเป็นพวก ตามข้อ เข่า ที่ขยับขับเคลื่อน มีการต้องซ่อมสร้างอะ ซากสัตว์เขาก็จะไปเข้าไปตรงนั้นแหละฮะ ที่ร่างกายต้องการซ่อมสร้างอะเอาซากสัตว์เข้าไป สั่งสมในนั้นแหละจ้ะ โดยซากสัตว์นี่ฮะระบบร่างกายเขาไม่ได้เขาควบคุมไม่ได้อะ ซากสัตว์นั้นเขาก็เป็นการเจริญเติบโตของซากสัตว์แบบที่เห็นสัตว์เขาโตเร็วๆเห็นปะ พวกกุ้งหอย ปลา ปูสัตว์ที่เขาโตเร็วๆอะไอ้นี่ฮะก็ เมื่อเข้าไปในร่างกายเขาก็สะสมรวมกันอย่างเร็วมากเลยฮะ ทั้งที่ หัวเข่าก็ทำงานอยู่เรื่อยๆเลยนะ แต่ พวกนี้เข้าไปพอกเข้าไปสะสมอย่างรวดเร็วมากมายเลย แล้วผลออกมาก็คือกลายเป็นผังผืดออกมาได้ยังไงอ่ะ แสดงว่าตาการพอกอัตราการ รวมตัวของสัตว์ที่เข้าไปเป็นร่างกายนี่เยอะมากจ้ะ ซึ่งร่างกาย จะขับออกจะ กำจัดอ่ะ โดยรวมแล้วทำไม่ได้ โดยเราดูจากผลลัพธ์ที่เกิดกับตัวเราอะฮะ แล้วตอนนี้ เขาก็เลยใช้วิธีก็คือ ไปทำให้เขาย่อยสลายโดยการ ใช้ เครื่องมือไปกระตุ้นให้เขาย่อยสลายให้ผังผืดออกไปอะไรที่เขาบอกอะฮะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร มันก็คือซากสัตว์ในตรงนั้นแหละจ้ะ เขาก็ ถูกย่อยเป็นขนาดเล็ก แล้วก็ไปตามเส้นเลือดจ้ะ แล้วไปสู่สมองนะจ้ะ ไปเป็น ร่างกายของมนุษย์ ที่เป็นซาก ที่มีซากสัตว์อยู่ในสมองจ้ะ แล้วถ้าเกิดเขาเคลื่อนไปแล้วก็เกิดเคลื่อนไม่สะดวก ไปตามเส้นเลือดอ่ะ ก็เกิดการอุดตันนะจ๊ะถ้าเป็นอุดตันในสมองก็เป็นอัมพาตจ้ะ ก็พิการนั่นเองไงฮะ ดังนั้นพวกไม่รู้เรื่องก็เห็นว่าโอ้ขา หัวเข่าไม่ดีมีผังผืดนั้นไปสลายออกไปนวดไปทุบ แม้แต่การนวดการ สลายนี่นะฮะมีบางพวกที่เป็นแบบรองช้ำอ่ะ รองช้ำก็เกิดจาก ถ้าเห็นง่ายๆก็เหมือนกับเป็น พวกออกซาเลตอ่ะ หรือว่าหินปูน ไปเกิดขึ้นบางจุดของร่างกายอ่ะแล้วก็เป็นก้อนถ้าเป็นที่ฝ่าเท้าเป็นที่ส้นเท้า พอเป็นก้อนอย่างเงี้ยแล้วพอไปกระทบไปเราเท้าเราต้องกดเหยียบก็เกิดอาการเจ็บอ่ะ เจ็บแบบเข็มแหลมๆแทงอ่ะเพราะว่า เขาก็ไปโดนเส้น ประสาทอ่ะนะเพราะของมันเกินนะฮะ ก็เกิดอาการเจ็บอะ อาการของประสาท ที่ถูก กระตุ้นถูกทำลายด้วย เขาก็ใช้วิธีคือ เขาก็สังเกตว่ามีก้อน หินปูนหรือออกซาเลตนี้อยู่ตรงไหนเขาใช้ค้อนทุบ เอาค้อนทุบให้แตกเพื่อให้สลายไปเพื่อให้ร่างกายดูดซึมออกไป ซึมไปไหนฮะก็แล้วแต่จ้ะ แล้วถ้าเกิดจังหวะซึมไปในเส้นเลือดสมองก็ เป็นอัมพาตนะฮะ นี่ฮะแค่รักษารองช้ำ หรือว่าแค่รักษาหัวเข่าแล้วก็เป็นอัมพาต ซึ่งเราอาจจะบอกว่าเอ้ยมันคุ้มนะ เพราะว่าทำแล้ว เดินได้เลยฮะ ไม่กี่ครั้งก็ได้ แล้วเงินต้องเสียไปตั้งเยอะเลย เสียไปกับกิเลสอะซึ่งความเสียไปกับความไม่รู้ฮะ เอาเงินจำนวนนั้นนะมารวมๆแล้วก็ เอามาเป็นอาหารจากพืชเนี่ยแหละจ้ะ อาหารจากพืชอะที่เราทำกันอยู่แล้วอดอาหารวันเว้นวันแค่นี้เอง ไม่ต้องมาเป็นอัมพาต แล้วก็ไม่ต้องมา บำบัดกระตุ้นแบบที่เราเป็นนะฮะ ไม่ต้องมาดำเนินชีวิตอย่างยากลำบากอะ ดำเนินชีวิตอย่างง่ายร่ำรวยดีกว่าจ้ะ เพราะในยุคนี้มันเป็นยุค ที่กิเลสเขาหลอกลวงต้มตุ๋นกันทั้งนั้นแหละจ้ะ แม้แต่เรื่องที่เราพูดเมื่อกี้มันก็เป็นของหลอกต้มนะจ้ะ แล้วถามว่ามันใช้ได้ไหม มันก็ใช้ด่วนๆได้สมมติว่าจะต้องเดินก็เดินได้แต่ต้องเสี่ยงกับอัมพาตไหมล่ะ นั้นโอเคต้องเสี่ยงเพราะโดยรวมๆแล้วเขาก็ไม่ค่อยเป็นกันอัมพาต งั้นก็ยอมทำเพื่อให้เดินออกไปได้เอาอย่างนี้ก็ยังพอได้ เดินไปเพื่อจะให้เข้าสู่ขั้นตอนของการ อดอาหารวันเว้นวัน เลิกกินซากสัตว์ แต่ถ้ามันยังเดินไม่ได้มันจะไปอดอาหารวันเว้นวันหรือ เลิกกินซากสัตว์มันไม่สะดวกงั้นก็ยอมเสี่ยงที่จะ ไปเอาผังผืดออกสักหน่อยนึงก่อนแต่มันไม่ออกไม่หมดอยู่แล้ว แล้วเรารู้หรือว่าไอ้ผังผืดในหัวเข่าออกไปแล้วมันจะไปเป็นผังผืดไหนต่ออะไรจ๊ะ ไปเป็นผังผืดที่หัวใจไหมล่ะ ไปที่อวัยวะต่างๆร่างกายไหมล่ะไปที่ตาอย่างเงี้ยทำให้ตาบอดอย่างเงี้ย ไปที่สมองเป็นอัมพาตตายเงี้ย ไม่ใช่คำว่าเป็นอัมพาตนี่ไม่ตายนะฮะเป็นอัมพาตนี่ ถ้าไปติดในระบบเส้นเลือดสมองที่ไปหล่อเลี้ยงเส้นประสาทในระบบการหายใจ ก็ไม่ต้องหายใจอ่ะก็คือตายอย่างนี้ไง คือในตอนนี้ตายง่ายมากๆเลยนะจ๊ะ ไอ้ที่ผ่านมานี่รอดจากตายแล้วอ่ะที่มีไวรัสอยู่เงี้ย ก็ยังไม่รู้เรื่องกันเลยอ่ะยังแบบสนุกสนานร่าเริงกินซากสัตว์ไป เพราะไอ้ที่ไวรัสเนี่ยมันก็เกิดจากการกินซากสัตว์ คนก็ไม่กินเขาไม่ตาย เพราะไอ้ซากสัตว์เนี่ย กับซากสัตว์ในตัวเนี่ยเขาดึงดูดกันไวรัสที่เขาปล่อย มาเนี่ย เขาชอบที่จะไป อาศัยอยู่ในซากสัตว์ที่อยู่ในตัวของผู้ที่กินซากสัตว์จ้ะมันเป็นเรื่องของยาสั่งจ้ะ อันดับแรกคือเขาสั่ง เอาของเข้าร่างกาย สั่งเอาของที่เป็นพิษใส่เข้าไปเอาซากสัตว์ใส่เข้าไป จากนั้นเขาก็สั่ง ตัวที่สอง ก็เป็นเคมีเป็นซากสัตว์อีกแบบนึงใส่เข้าไป แล้วพอต่อมาก็สั่งเอา ไวรัสนะฮะเข้าไปเลย มันเป็นการรวมสะสมแผนผังสำเร็จของกิเลสนะฮะเขาเรียกว่ายาสั่ง เนี่ยไอ้ไวรัสที่เป็นทั่วโลกเนี่ย เขาเรียกว่ายาสั่งจ้ะ เขาสั่งทางอากาศก็ได้สั่งทางน้ำทางสารพัดรูปแบบได้หมดเลย หรือจะเรียกว่าเป็นไสยศาสตร์ก็ได้จ้ะ ไสยเวทก็ได้ หรือจะเรียกว่าเป็นเดรัจฉานวิชาก็ได้นี่ฮะเดรัจฉานวิชาเต็มไปหมดเลยนะ ตอนเนี้ย หรือเขาบอกว่าไม่ได้เดรัจฉานวิชาเนี่ยวิทยาศาสตร์ล้วนๆเนี่ย ทำยาออกมาเนี่ยวิทยาศาสตร์โอ้นั่นแหละฮะไสยศาสตร์เลยล่ะ นั่นนะเดรัจฉานวิชาเลยอ่ะ นั่นนะฮะไสยเวทล้วนๆเลยอ่ะ นั่นนะคือ การเรียนเพื่อบูชายัญเลยอ่ะนั่นนะเขาเรียกการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของเนี่ย มันเป็น ภาษาเดียวกันหมดเลยมันเป็นภาษาที่บอกถึงเรื่องเดียวกันหมดแล้วฮะ หรือแม้แต่ที่เราไปทำเนี่ยนี่ฮะไสยศาสตร์นี่ฮะไสยเวท แต่เขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันเป็นวิทยาศาสตร์ มันต้มอ่ะหลอกต้มอ่ะฮะ ที่ไม่ใช่ไสยศาสตร์ไสยเวทก็คือสิ่งที่เรากำลัง ได้ทำหน้าที่กับครูบาอาจารย์ในทุกวันนี้ละจ้ะอดอาหารวันเว้นวันเนี่ยแหละฮะไม่ใช่ไสยศาสตร์ไม่ใช่ไสยเวท ไม่ใช่เดรัจฉานวิชา เป็นวิชา BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร แท้ๆเลยจ้ะ ของแท้ฮะ ทำให้รวยขึ้นไปเรื่อยๆเลย ดังนั้นก็ อย่าไปยุ่งยากอะไรเลยฮะ เงิน เสียไป ทั้งหมดรวมๆค่าเดินทางค่า ไป ให้เขารักษาแล้วที่ค่าที่สำคัญมากถ้าเป็นภาษาเรียกว่าค่าโง่จ้ะ เราควรจะจบเลิกได้แล้วอะจ้ะ อดอาหารวันเว้นวัน เราก็เลิกกินซากสัตว์แล้วก็กินอาหารแบบที่ชาวศิวิไลวินสามท่านพระเดชคุณพุทธโเขากินกันเนี่ย แล้วพอเรากินจนคุ้นแล้วเราจะรู้ว่าอร่อยจ้ะ เราจะรู้ว่าไอ้ที่กินเดิมๆที่บอกว่าเป็นพวก กุ้งหอยปูอะไรที่เรากินน่ะ ที่เขาบอกว่านี่ราคาแพง ไอ้เนี่ยไม่ใช่ราคาแพงเลยนะมันโดนต้มเนี่ยมันไม่ได้แพงเลย เพราะมันไม่มีราคาจ้ะ แต่เขาหลอกต้มว่ามันมีราคา ก็เอาตัวอย่างง่ายๆสมัยก่อนเขาบอกหอยทากหอยทากสกปรกไม่กิน พอตอนนี้มากินหอยทากมากินหอยกินสกปรกกันเละเทะหมดเลย ทีนั้นมีโลหะหนักมีสกปรกโสโครกอ่ะ หอยทากก็ไปดูดเอาเสลดน้ำลายอ่ะที่เราถมลงไปอ่ะ อุจจาระปัสสาวะเนี่ยสมัยก่อนเราก็เห็นเนี่ยไม่รู้ไม่กินแม้แต่หมู คือสัตว์ทั้งหลายอะนะฮะ กินสกปรกอุจจาระปัสสาวะอะไรกินเข้าไป บางความเชื่อเขาบอกว่าเนี่ยโอ้ยนี่ สัตว์อย่างเงี้ยสัตว์แบบนี้มันสกปรกมากอย่าไปกิน แล้วเขาก็หาเลือกสัตว์ที่สะอาดมันสะอาดไหนสัตว์ไหนสะอาดมันไม่มีอ่ะ เขาก็ทำเป็นกำหนดกฎเกณฑ์ให้ เป็นระบบเป็นกลุ่มของเขาอ่ะเพื่อให้แยกกลุ่มออกไปอ่ะ แค่นั้นเอง โดยอ้างว่าไอสัตว์นั้นสกปรกอันนี้สะอาดกว่ากินแบบนี้บริสุทธิ์ มันจะบริสุทธิ์ไหนสกปรกกันหมดแล้วฮะ เนี่ยกินสกปรกโสโครกเนี่ยฮะแล้วบอกว่าราคาดี ทำราคาขึ้นมาสกปรกเสือโคร่ง เนื้อโกเบนี่สะอาด ราคาดี สกปรกจ้ะ มันคาวมันสกปรกมันเป็นอาการของการอาเจียนเลยอ่ะ มันเป็นงั้นนะ แต่ทำไมมันไม่เป็นอาการจริงแล้วมันมีอาการอยู่เพราะร่างกายเขาไม่รับอยู่แล้ว เขาก็บอกมาเนี่ยมะเร็งเนี่ยมะเร็งนี่ไง เขาไม่ต้องการเขายังบอกอย่างเงี้ยเนี่ยมะเร็งเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยแหละเขาไม่ต้องการอย่าเอามา หรือแม้แต่ของที่เกิดขึ้นจากผู้มีกิเลสเขาผลิตขึ้นมานะ อันนั้นเขาเรียกว่า ซากคนสัตว์สิ่งของ ที่เกิดจากกิเลสทำให้เกิดขึ้นมา ก็อย่าไปเอาเข้ามา ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเราก็เลยต้องมาคุยกัน มาค้นกันรวมกันทำหน้าที่ตลอดเวลาเนี่ย เพราะกิเลสเขาทำอยู่ตลอด เพื่อให้แยกแยะออกว่าอันไหนเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบริษัททัศน์ประเด็กคุณตุสโลเพื่อจะเลือกเฉพาะแบบนี้ของเราจะ อย่าได้ยุ่งยากวิธีการง่ายที่สุดเลย ก็ไปดูว่าตั้งแต่ เช้าเขาทำอะไรมั่งชาวศิวิไลวินสามทัศน์ประเด็กคุณพุทธโลก็ทำเหมือนเขาแค่นั้นเอง ตอนนอนเขาทำยังไงจนถึงเช้าเขาทำไงก็ทำง่ายๆแค่นี้ฮะทำซ้ำๆอย่างเงี้ยฮะ แล้วเราก็จะรู้ว่าไอ้เดิมๆ ที่ ที่ดำเนินอยู่เนี่ยมันเป็นการหลอกต้มกันไอ้หลอกต้มไงเราก็ไปดูดิ ในสื่อทั้งหลายใช่ไหมเขาก็หลอกต้มกันว่าให้ทำแบบนู้นแบบนี้ไปเรื่อยเลยหลอกกันไปกันมา ก่อนนู้นเขาไม่กินนมวัว แต่ปรากฏว่าบางพื้นที่เขาผลิตเยอะมาก เขาผลิตออกมาเยอะ แล้วมันเยอะมากเพราะนั้นต้องเอาระบายออกไปก็มาหลอกต้มขายให้ที่นี่ไง แล้วมันก็มีขั้นตอนด้วยว่าเวลาขายนี่นะ เป็นให้เปอร์เซ็นต์กับผู้ที่จะเอาไปแจกจ่ายเลย ไอ้ผู้ที่แจกจ่ายก็ได้เงินเลยดิได้เปอร์เซ็นต์เยอะก็หลอกต้มเงินไปทอดๆผลก็เกิดขึ้นกับผู้ที่ถูกหลอกต้มก็กินจน ติดแล้วก็บอกว่าดี มันจะดียังไงอ่ะข้อมูลก็บอกว่ามันไม่ดี แต่ด้วยที่ว่ากิเลสบังคับ รู้ก็ไม่สามารถที่จะ เลิก คนที่เขาเสพยาเขาก็รู้ว่ายามันไม่ดีอ่ะยาเสพติดที่ให้โทษไม่ดีแต่เขาเลิกไม่ได้อ่ะ เพราะกิเลสบังคับไม่ให้เลิก เมื่อไม่มีกิเลสมันก็ไม่มีกิเลสบังคับก็เลิกได้แค่นั้นเองไง แล้วเรื่องวงจรที่ชัดเจน ที่ทำให้เป็นเรื่องวิกฤตอ่ะก็คือการกินซากคนสัตว์สิ่งของเนี่ย การบูชายัญคนสัตว์สิ่งของเนี่ย เป็นแผนผังสำเร็จเวลากิเลส เราก็เพียงแค่เลิก แล้วก็ มาทำ หน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงตามแผนผังสำเร็จเวลาบริษัททัพพระเดชคุณปุสโสกับครูบาอาจารย์ของเรา ทำง่ายๆแค่นี้ฮะ ก็จะทำให้ร่ำรวยรุ่งเรือง ด้วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณพุทธจันทสโร เป็นที่รักของตัวเองของผู้อื่นจ้ะ ส่วนการทำแบบเดิมๆที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสไม่ได้เป็นที่รักของตัวเองนะ แล้วก็ไม่ได้เป็นที่รักของผู้อื่นด้วยนะฮะ มันก็เลยทำให้เกิดการแตกแยกกันในสามีภรรยาลูกพี่น้องครอบครัวอกตัญญูกันไปกันมาเนี่ย ไปลงรายละเอียดดีๆจ้ะ แล้วเราก็ รู้ว่าทำไมมันเป็นกันอย่างนี้นะ ก็ตอนนี้ครูบาอาจารย์ท่านให้รู้ง่ายๆเลยว่ามันก็เกิดจากเรื่องการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของซึ่งจริงแล้วเรื่องนี้ฮะผู้รู้ท่านบอกมาตั้งแต่สมัยไหนแล้ว ตั้งแต่ 2,500 ปีมาแล้วจ้ะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้บานท่านพูดถึงเรื่องการบูชายัญเนี่ย ว่าให้เลิกซะถ้าไม่เลิก ไอ้คำว่าให้เลิกซะในตอนนั้นน่ะ แล้วมันจะเกิดอย่างชัดเจนเลย การบูชายัญน่ะ ทำให้เกิดผลอย่างรุนแรงในปีพุทธศักราช 2500 นี่ฮะท่านก็บอกไว้ตอนนี้เลยท่านบอกไว้ตั้งแต่ 2,500 แล้ว 2,500 ปีที่ผ่านมา บอกว่า 2,500 ปีก็คือปีเนี้ย ช่วงเนี้ย ผลของการบูชายัญจะมีรายละเอียดแบบนี้ที่ท่านบอกในทุกรายละเอียดใน16อย่างที่พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ฝันนั่นแหละจ้ะ แล้วก็จากคำทำนายจากคำพยากรณ์ของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานน่ะ16ประการน่ะของการฝันน่ะ ของการทำนายหรือว่าการพยากรณ์ ก็คือการบอกว่า เมื่อมีบูชายัญอยู่ ก็จะ เป็นแบบที่เกิดขึ้น16อย่างเนี่ย ในปี 2500 นี่ไงซึ่งเกิดจากการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของจ้ะแล้วข้อมูลนี้ เขาก็ไม่เอามา ปฏิบัติกันด้วยนะ เพราะว่ากิเลสทำให้สูญหายไปไงทำให้ไม่รู้เรื่องว่าคืออะไร รู้ก็แบบไม่รู้เรื่องก็หลับไหลอ่ะ พวกที่หลับไหลไม่ตื่นแล้วมันจะรู้เรื่องได้ก็ไม่รู้เรื่องอะฮะ เพราะอะไรกำลังไหลไปตามกิเลสไง ดังนั้น เรา รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกมีสามท่านพระเดชคุณพระสุลงไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ของเราจะทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา